องค์พระพิฆเนศห้าเศียรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในกรุงเทพบารมีสูงที่สุดนะครับปางแห่งราชาของปางพระพิฆเนศทั้งปวงที่นี่แล้วที่ฟีนิกซ์ประตูน้ำนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่ที่นี่ก็คือพันทิปเก่านั่นเองนะครับตอนนี้เกิดใหม่มาเป็นฟีนิกซ์แล้วนะครับตรงนี้อยู่ตรงลานจอดรถชั้นหกนะครับใครที่มาเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยมันมีด้วยเหรอมีครับซึ่งเราสามารถมาบูชาของที่นี่ได้นะครับและมีสร้อยมุกนะครับตามวันเกิดเราสามารถเลือกได้เลยนะครับอย่าลืมมาจุดกำยานตรงนี้นะครับมีไฟแช็กอยู่ตรงจุดที่บูชาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งจิตแบบเน้นๆเลยหนึ่งเรื่องในเรื่องงานนะครับบอกเลยว่าปังสุดๆนะครับและมากระซิบที่องค์หนูมัสกะนะครับให้ช่วยไปบอกองค์พระพิฆเนศให้ประทานพรให้กับเราและขอพรซ้ำอีกครั้งตรงหัวใจพระพิฆเนศและหัวใจสิงห์ครับมีความเชื่อว่าการขอจุดนี้จะช่วยเน้นย้ำทำให้มีโอกาสสำเร็จยิ่งขึ้นครับรวมถึงการจรดศีรษะที่ตรงปลายเท้าของท่านนะครับให้ท่านช่วยคุ้มดวงคุ้มครองเราอย่าลืมนะครับต้องเคาะระฆังสามครั้งนะครับเพื่อให้ท่านได้รับรู้ถึงพรของเรานะครับปางเห